ทุกอย่าง
ค่ะ รับรองไม่เหนื่อยเปล่าแน่นอนค่ะ
เอ๊ะ เจ๊บูมาคุยอะไรกับคุณปรินาวีนะ
เต็มใจช่วยเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
อืมนั่นแหละค่ะก็เลยไว้ใจ อยากจะทำจริงจังบ้าง ร่วมลงทุนกับคุณพ่อน้องนีนี่เนี่ยยังไงอะ เจ๊ช่วยคุยหน่อยแล้วกัน
ได้เลยคุยเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอเค
น้องนีนี่คะ เรื่องงานที่เราคุยกันไว้นะคะ
นีนี่ขอยกเลิกงานทั้งหมดนะคะ จะไม่มีการร่วมงานอะไรทั้งนั้น
อ่ะ น้องนีนี่ ใจเย็นๆนะคะ
พี่เทียนทศอะไรนั่นนะไม่ให้เกียรตินีนี่เลยสักนิดนีนี่ไม่ต้องการร่วมงานกับคนแบบนั้นค่ะเจ๊
เออเรื่องนั้นน่ะเดี๋ยวเจ๊จะคุยกับคุณปรินาวีใจเย็นๆก่อน แล้วน้องเทียนทศเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับคนแปลกหน้านะคะใจเย็นๆนะคะ
นีนี่ไม่สนใจละค่ะ ยังไงวันนี้เจ๊ปูก็ต้องเลือก ระหว่างนีนี่กับปารีนาวี
ยังไงคะ เทียนทศทำไมคะ มาว่าลูกฉันแบบนี้ได้ยังไงอะเจ๊ไปคุยมาเลยนะไม่งั้นต่างคนก็ต่างทำ
คุณคุณปรินาวีใจเย็น
อุ๊ย เจ๊บู
อีนกแก้ว
แหมเจ๊บูนี่ดูมีความสุขนะคะ แหม เรียกนกแก้วซะเต็มยศเลยอ่ะ
มึงมาทำอะไร
มาที่นี่เหรอคะ มาร้านอาหารก็ต้องมากินข้าวสิคะเจ๊ แต่ว่าวันนี้เนี่ย คุ้มค่าจริงๆเลยนะคะเจ๊ เพราะว่าได้ connection ใหญ่ๆเยอะเลย
connection อะไรของมึง
<laughs> ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเจด้วยนะคะ ที่เจเนี่ยอุตส่าห์ จับลูกค้าไม่อยู่ นกแก้วก็เลยขออาสามาดูแลลูกค้าแทนนะคะ
คุณปรินาวี
ใช่แล้วค่ะ ปารีนาวี <laughs> ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเจอีกครั้งนะคะ ขอบคุณนะคะเจ
อีนกแก้ว สันดานของมึงเนี่ย มันหยั่งรากฝังลึกไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเลยจริงๆ
ก็สันดานเดียวกับเจ๊นั่นแหละค่ะ แหม ว่าเขาอีเหนาเป็นเอง นกแก้วก็เลียนแบบเจ๊ ก็เหมือนที่นกแก้วเนี่ยไปลองมือลองตีนน่ะเป็นเบี้ยล่างเจ๊มาเป็นปีๆไงล่ะคะ
แต่กูไม่เคยสอนให้มึงทำชั่วแบบนี้ มึงแอบไปคุยกับลูกค้ากูแล้วไม่บอกกู แล้วแถมยังเอาเด็กกูไปเปิดโมเดลลิ่งแข่งกับกูคนชั่วๆอย่างมึงเนี่ย ไม่มีวันเจริญ
โว้ย คนเรามันก็ต้องเติบโตไหมล่ะหืมดูหนังหน้าตัวเองก่อนแล้วกันก็เปรียบได้กับพวก โมเดลลิ่งแก่ๆตกอับตกยุค จะลืมตาอ้าปากวันไหนก็ไม่รู้
มึงหัวเราะไปเถอะ แล้วกูจะปั้นเด็กของกูให้ดังและประสบความสำเร็จ แล้วกูจะเอาความสำเร็จไปเหยียบปากมึงถึงที่
อุ๊ย ตายแล้ว ทาไว้รอเลยนะเนี่ยเจต้องรีบๆหน่อยนะคะเพราะว่านกแก้วเป็นห่วงเจว่า กลัวเจจะตายไปซะก่อนนะสิอีแก่
คนพูดอย่างนี้กับกูนะ กูไปวางดอกไม้จันทร์มาหลายศพแล้ว
โอ้ย ก่อนวางดอกไม้จันทร์ไปย้อมผมกันไหมล่ะอีแก่ ปากดีนะตกอับแล้วไม่เจียม